ครับผมไปดูเรื่องของกำลังใจของทางพี่ๆทหารเหมือนกันนะครับที่มอบอาหารและน้ำดื่มช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่จังหวัดปัตตานีครับ ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง นะครับร่วมกับส่วนราชการลงพื้นที่มอบอาหารและน้ำดื่มช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ในพื้นที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีครับ พันเอกอุเทนจีนทองหลางผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง ร่วมกับส่วนราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยร่วมประกอบอาหารปรุงสุก เพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ตำบลระแว้งอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ในการนี้นะครับทางผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง ได้มอบข้าวสารสนับสนุนครัวสนามพร้อมหารือส่วนที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมยกระดับความช่วยเหลือประชาชนในขั้นถัดไปเนื่องจากมีฝนตกหนักติดต่อกันเป็นเวลาหลายวันจึงทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายจุดระบายไม่ทันทำให้พื้นที่มีผู้ประสบอุทกภัยจำนวนหลายครัวเรือน และหน่วยงานนะครับยังคงติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่อย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามหน่วยทหารพร้อมเป็นทหารพระราชาร่วมดูแลสุขทุกข์ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเพราะทหารไม่ทอดทิ้งประชาชนครับ
ท่านผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง ก็ได้กล่าวนะคะว่าหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง สนองตอบนโยบายผู้บัญชาการทหารบกในการเดินหน้าช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องพร้อมระดมกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลังร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่การดำเนินงานของกองทัพบกครอบคลุมทุกมิติไม่ว่าจะเป็นการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างความปลอดภัยในพื้นที่การแจกจ่ายสิ่งของบรรเทาทุกข์เพื่อช่วยลดความเดือดร้อนการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยรวมถึงการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินและการลงพื้นที่เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้ประชาชนผู้ประสบภัยค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือนอกเหนือนะคะในจังหวัดสงขลาอย่างหาดใหญ่เนี่ยที่เราจะเห็นภาพว่าหนักที่สุดนะคะก็ยังมีจังหวัดอื่นๆนะคะอย่างที่พี่ๆทหารไปกันก็คือที่ปัตตานีนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีตรังสตูลยะลานะคะนี่ที่ก็ท่วมเหมือนกัน
ครับ อ่า ครับ
ซึ่งเดี๋ยวข้าวของที่เราบริจาคกันไปเนี่ยค่ะเมื่อไปถึงที่หาดใหญ่เนี่ยก็จะมีการกระจายไปด้วยนะคะเพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนภาคใต้ในจังหวัดที่ประสบอุทกภัยด้วยเช่นเดียวกันนะคะยังไงก็สามารถมาบริจาคกันได้นะคะ
ครับ